ทุกคน สวัสดีกันแบบเร่งด่วนนะครับ วันนี้ ออยู่ในช่องน้อยงาย Channel ของเรานะครับ วันนี้ จะพามาดูต้นไม้ สิ่งที่ทำให้ต้นไม้ของเราเสียหาย ไม่ได้ดูวันเดียวเองครับ นี่เลย ระวังดีๆครับ นี่เจ้าตัวนี้ครับ สิ่งที่ทำก็คือต้องเอาออกนะครับ โอ้ตายแล้วทำไมต้องมา ตรงท่อระบายน้ำไม่ได้ลูก เชื่อว่าต้องมีอีกครับ เดี๋ยวจะจัดการหากันต่อไป เพื่อนๆพี่ๆหากันดูด้วยนะครับในสวน โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไป ทำลายหลักฐานก่อน <laughs> ครับผม